จุดชม ควายน้ำ ครับบรรยากาศ อยู่ที่ หนองญาติครับผม เป็นหนองญาติครับหนองสาธารณะ ครับเขตนี้ อาจจะเป็นเขตหลังอำเภอเมืองครับที่มองเห็นครับ จุดชมควายน้ำครับผม ครับ จุดชมควายน้ำ ครับ อยู่ที่บ้านดงโชคครับผม ตำบลหนองญาติครับ เป็นบรรยากาศ ช่วง เที่ยงครับบรรยากาศดีครับลมตลอดครับผมนี่ครับผมที่แฟนกล้อง ให้ดู ป้าย จุดชมควายน้ำครับผม นี่ครับ ปื๊ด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 นี่ครับ ควายน้ำอยู่ไกลๆพูนครับ มองไม่เห็นนะครับ อยู่กลางหนองญาติเลยครับ กินหญ้าอยู่กลางน้ำนะครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งครับจะเห็นบ่นี่ แต่ยินเสียงมากระลูงคงเก่งคงเก่งอยู่ครับ พูดแหละครับอยู่วงหญ้าเขาเกี่ยวเพื่อครับ ไกล ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ รอบๆ ริม หนองญาติครับ นี่ครับผมมีโต๊ะไว้สำหรับนั่ง นั่งเล่นหรือยังไงก็ไม่ทราบเหมือนกันครับตอนกลางคืนน่าจะมีไฟครับในช่วงนี้ ครับ นี่ครับผม มาเก็บมะกะทันก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับมะกะทัน ต้นกะทันนะครับเด้อ นี่ ต้นมะกะทันครับ พอได้เก็บนี่ครับหมาก ดกอยู่เด้ ดกดกอยู่ หล่นเต็มพื้นเลยครับ บรรยากาศ ตอนนี้อยู่ฝั่งบ้านดงโซกอยู่ครับผม แต่ขึ้นกับตำบลหนองญาติครับ ติดกับหนองสาธารณะคือหนองญาติครับ หนองนี้ใหญ่นะครับใหญ่พอสมควรครับนี่ครับ ขนาดผมถมไปครึ่งหนึ่งแล้วครับถม ครับกลางคืนอาจจะมีไฟ หรือว่า เป็นที่อะไรก็ไม่ทราบเหมือนกันครับก็เลยได้ถ่ายบรรยากาศให้ชมครับแต่ตามป้ายก็ จุดชมควายน้ำมาแล้วครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายป้ายให้เบิ่งครับ อ๋อเดี๋ยวนี้มีป้ายติดเกาะ ครับ ครับผม คำว่าติดเกาะ ครับเกาะกลางน้ำครับ นี่ครับ ติดฝั่งก็มีเรือครับผม สั่นนิ่งหน่อยนะครับเด้อ มือไม่นิ่ง นี่ครับ ลมเย็นดีครับ ตอนเที่ยงไม่ถึงกับร้อนมากครับผม ลมเย็นสบาย เหนื่อยก็พัก หนักก็วาง ว่างก็เที่ยว เดี๋ยวก็แก่ ครับบรรยากาศ ครับ สวัสดียามเที่ยงๆนะครับ อยู่ที่ บ้านดงโชคครับ ติดกับหนองญาติครับผม หนองสาธารณะชื่อหนองญาตินะครับนี่ครับ ชมบรรยากาศยามเที่ยงๆครับ อากาศดีมากๆครับ วันที่สิบหก มกราคมสองห้าหกเจ็ดครับผม อยู่ที่ริมหนองญาติ หนองสาธารณะ ฝั่งที่ผมถ่ายอยู่นี่เป็นฝั่งบ้านดงโชคครับผม ครับที่เรียวเห็นน่าจะเป็นอำเภอครับนี่ครับ นี่ครับผม น่าจะเป็นอำเภอครับ ถ้าจำไม่ผิด ครับจึงใดก็ขอบคุณท่านที่เข้ามาดูมาชมนะครับเด้อ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับ นานๆผมจะถ่ายทำคลิปครับ อันนี้มาเก็บมะกะทันก็เลยเห็น วิวทิวทัศน์สวยก็เลยเก็บถ่ายบรรยากาศให้ชมครับ จุดชมควายน้ำครับผม นี่ครับ ที่มีควายหลายตัวนะครับ กลางน้ำครับ อยู่ไกลครับบ่เห็น กล้องก็ซูมได้ส่ำนี้ครับ ครับ ควายกินหญ้าอยู่กลางน้ำพู้นล่ะครับ ที่ตามองผมมองเห็นทั้งนกทั้งควายทั้ง หลายๆอย่างครับ คนทำมาหากิน นี่ครับผม ซูมได้ส่ำนี้ครับ ภาพแตก ครับจึงได้ก็ขอบคุณท่านที่เข้ากด ติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อ คนนครพนมครับ ขอขอบคุณมากๆครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจ แด่คนทำคลิปครับ ครับ ขอกล่าวคำว่า กราบสวัสดีครับผม